สาระ ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ประจำพระราชวังดุสิต ตั้งอยู่ที่เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เดิมมีชื่อว่าวัดแหลม หรือวัดไทรทอง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาวัดด้วยศิลปสถาปัตยกรรมไทยโบราณ และพระราชทานนามว่า วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร
ภายในวัดมีสถานที่สำคัญ เช่น ศาลาสีสมเด็จ พระที่นั่งทรงธรรม หอระฆังบวรวงศ์
นอกจากนี้วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร ยังเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในชื่อวัดหินอ่อนอีกด้วย
เนื่องจากพระอุโบสถ พระระเบียง ประดับด้วยหินอ่อนจากประเทศอิตาลี และเป็นวัดที่มีความวิจิตรงดงามด้วยศิลปสถาปัตยกรรมไทยโบราณ ภายในพระอุโบสถยังประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองอีกด้วย